ได้เวลามาเข้าครัว ไม่ต้องกลัวมาลองทำ ฝึกฝนเป็นประจำ เอาไว้ทำกิน เอาไว้ทำขาย ทำกินก็ได้ ทำขายก็ดี เชิญมาทางนี้ จะบอกวิธีทำ ทำกินก็ได้ ทำขายก็ดี
การทำอาหารรับประทานกันเองที่บ้านนอกจากจะสะอาดและปลอดภัยแล้ว ยังเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีให้เกิดขึ้นในครอบครัวของคุณอีกด้วย แต่ถ้าใครนะครับที่ฝึกบ่อยจนเก่งจนชำนาญแล้วล่ะก็ลองทำขายดูสิครับนั่นอาจจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสร้างรายได้ให้กับครอบครัวของคุณครับ รายการทำกินก็ได้ทำขายก็ดีชุดจานเดียวจานอร่อยในวันนี้ เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับเคล็ดลับและขั้นตอน ในการทำอาหารจานเดียวที่มีชื่อว่าขนมหัวผักกาดครับ
ทำกินก็ได้ ทำขายก็ดี
สวัสดีครับคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะ
พบเจอกันเมื่อไหร่นะครับ แสดงว่าเราสองคนนะครับก็จะชวนครับคุณผู้ชมเข้าครัวทำอาหารจานเดียวยอดนิยมนะครับ ซึ่งในการทำอาหารเนี่ยต้องมีผู้แนะนำนะครับ บอกเคล็ดลับขั้นตอนและเทคนิคนะครับ และผู้แนะนำก็ยืนอยู่ข้างๆผมแล้วครับอาจารย์ณัฐไทยจงเลิศธรรมครับจากโรงเรียนการอาหารนานาชาติสวนดุสิตนะครับ
อืม
แล้ววันนี้อาจารย์ก็มาพร้อมกับวัตถุดิบต่างๆ มากมาย เลยต้องเรียนถามครับว่าวัตถุดิบต่างๆ เบื้องหน้าเราเนี่ยนะครับ เราจะนำมาสร้างสรรค์เป็นเมนูอาหารจานเดียวอะไรครับ
วันนี้เป็นเมนูขนมหัวผักกาดค่ะ
ขนมหัวผักกาด แต่ว่าวันนี้อาจารย์เตรียมมาให้เราถึง 2 เมนูด้วยกัน
ค่ะ
ครับ ขนมหัวผักกาดในประเภทแบบกินเล่น
เป็นกินเล่นแล้วก็เพิ่มในเรื่องของรสชาติ
ครับผม ครับผม
เนื้อสัมผัสเข้ามาด้วย
ฮะ ครับผม เพราะฉะนั้นวันนี้เราเตรียมวัตถุดิบครั้งเดียวครับ และก็ทำได้ถึง 2 เมนูด้วยกันนะครับเริ่มจากถาดไหนก่อนดีครับอาจารย์
ค่ะ ถาดตรงหน้าจานเลยนะคะ
อ๋อ นี่แสดงว่าเป็นขนมผักกาดที่ผัด
ผัดผัดค่ะ
ใช่ไหมครับผม
ก็หลักๆเลยก็จะมีแป้งข้าวเจ้า
แป้งข้าวเจ้าคืออันนี้ใช่ไหมครับผม
ใช่ แป้งมันค่ะ
และนี่คือแป้งมันนะครับแป้งมันนี่คือมันจะทำให้แบบเหนียวๆ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมครับผมแล้วก
ค่ะ แล้วก็จะมีหัวไชเท้าขูด
็ หัวไชเท้าขูดครับ
ค่ะ น้ำเปล่า
น้ำเปล่า
ค่ะทั้ง4ตัวนี้ก็คือเป็นส่วนผสมของตัวแป้งนะคะ
อ๋อครับ
ถัดมาค่ะเป็นส่วนของน้ำมันพืชน้ำมันพืชนี่ก็คือเอาไว้สำหรับทอดหลังจากที่เราผสมตัวแป้งแล้วนำไปนึ่งเสร็จแล้ว
ครับ อืม ครับผม อ๋อครับผม
ค่ะก็จะมาหั่นเป็นชิ้นตามต้องการแล้วก็ทอด
ฮะ ครับผม
ค่ะ
ครับส่วนนี้เลยครับในส่วนของ
ตรงนี้เป็นน้ำส้มกับพริกชี้ฟ้าแดงค่ะน้ำส้มสายชูค่ะ
น้ำส้มสายชูใช่ไหมครับผมแล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงครับใช้สีอื่นได้ไหมอาจารย์
ค่ะ พริกชี้ฟ้าแดงค่ะ สีอื่นก็ได
พริก้เขียวพริกเหลืองอะไรอย่างนี้
แต่ว่าถ้าเขียว
ครับผม อ๋อ
เหลืองแดงถ้าเราใส่สามสีก็ดู
สีมันจืดใช่ไหมฮะอ๋อครับงั้นใช้พริกแดงน่าจะสวยกว่าครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ ถาดถัดมาค่ะก็เป็นถาดในเรื่องของเวลาเราเอาลงกระทะเนี่ยก็จะมีหน้าตาคล้ายๆผัดไทย
ครับผม ผัดไทยหอยทอดอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีถั่วงอก
ครับผม
นะคะ
นี่ใบต้นอะไรนะกุ้ยช่ายใช่ไหมครับผม
ใบกุ้ยช่ายค่ะ ไข่ไก่
ไข่ไก่
นะคะ
ครับ
ด้านหน้าเลยก็จะเป็นในส่วนของการปรุงรสชาติ
ครับผมด้วยน้ำตาลทรายครับผม
น้ำตาล ทรายนะคะ
น้ำปลาครับ
น้ำปลาค่ะ
อันนี้อะไรฮะ
ซีอิ๊วค่ะ
นี่คืออะไรนะครับอาจารย์
ซีอิ๊วค่ะ
ซีอิ๊วใช่ไหมครับอ๋อ
ค่ะ
ครับ
ก็จะเป็นซีอิ๊วดำ
แล้วก็ซีอิ๊วดำใช่ไหมครับผมแสดงว่าเมนูนี้รสชาติมันจะออกแบบหวานๆนิดนึง
ค่ะ หวานนิดหน่อยค่ะ
ใช่ไหมครับผมแล้วก
พริกไท็ยป่น
โรยหน้าด้วยพริกไทยป่นครับ
ค่ะแต่ที่ขาดไม่ได้เลยกระเทีย่ม
นี กระเทียมสับ
ค่ะปอกเปลือกสับละเอียดดีที่สุด
อ๋อครับผม
ค่ะ
มาถึงอันนี้เป็นแบบกินเล่นกันบ้าง
แบบกินเล่นหรือว่าแบบประยุกต์นะคะตัวนี้เนี่ยก็
ครับ ครับ
จะมีส่วนผสมดังนี้นะคะก็จะมีเหมือนกันเลยค่ะมีแป้งข้าวเจ้า
ครับผม แป้งข้าวเจ้าครับผมแล้วก็มีแป้งมันอันนี้นะครับ
นะคะแป้งมัน ค่ะแป้งมัน
ในอัตราส่วนเท่ากัน
เท่ากันเลยค่ะค่ะ
ครับผมครับแล้วก็
แล้วก็ถัดมาค่ะก็จะเพิ่มด้วยกุ้งแห้ง
ครับ กุ้งแห้งครับผมนี
นะคะ เป็นอันนี้เป็นกุ้งแห้งที่ต้มแล้วนะคะเพื่อให้มันเขานุ่ม
่ ต้มแล้วเรียบร้อย ครับผม
นะคะ
ครับ
ถัดมาก็จะเป็นถั่วลิสงต้ม
ถั่วลิสงต้มครับผมแล้วก็มานี่
ค่ะ ถัดมาก็จะเป็นเห็ดหอมแช่น้ำแล้วก็ต้มสุกใช่
ครับผม แล้วก็มาอันนี้ครับ
มา เป็นน้ำมันค่ะน้ำมันในส่วนนี้ก็ใช้สำหรับในการทอดเช่นเดียวกัน
ครับผม
นะคะ
แล้วก็สองส่วนนี้ครับ
หัวไชเท้าขูดนะคะแล้วก็น้ำเปล่า
ครับผมแล้ววิธีรับประทานนี้ถ้าเป็นของทานเล่นก็ต้องมีน้ำจิ้ม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับน้ำจิ้มนี่เขาแตกต่างจากน้ำจิ้มของสูตรดั้งเดิมไหมฮะ
ก็แตกต่างอะค่ะเพื่อให้มีรสชาติเข้มข้นมากขึ้นเพราะว่าเราไม่ได้เอาไปผัดเครื่องเราปรุงอีก
ครับ ครับผม ครับผม
นะคะน้ำจิ้มก็จะมีซีอิ๊วดำ
ซีอิ๊วดำนี่ครับ
น้ำตาลทราย
น้ำตาลทราย
ค่ะ
ครับ
น้ำส้มสายชูค่ะ
แล้วก็นี่นะครับน้ำส้มสายชู
แล้วก็มีพริก
พริกชี้ฟ้าแสดงว่าต้องตำกันใช่ไหมฮะ
ชี้ฟ้าแดงค่ะ ต้องตาม
เพราะฉะนั้นวันนี้เราเตรียมวัตถุดิบครั้งเดียวครับได้ถึง2เมนูนะครับเมนูหนึ่งเป็นอาหารจานเดียวเมนูหนึ่งเป็นของทานเล่นนะครับถ้างั้นรู้จักวัตถุดิบทั้งหมดแล้วลงมือทำกันดีกว่าครับ
ค่ะ
ในส่วนของขั้นตอนแรกนะครับคือการเตรียมตัวขนมหัวผักกาดเนี่ยเตรียมนึ่งใช่ไหมครับผมเตรียมแป้งเพื่อเตรียมนึ่งนะครับเริ่มจากขั้นไหนดีครับ
ค่ะ เตรียมนึ่ง ค่ะ หัวผักกาดค่ะ
ครับนี่คือตัวหัวผักกาดมันก็คืออะไรนะ หัวไชเท้านั่นเองใช่ไหมครับแต่หัวไชเท้ามันเป็นภาษาจีนใช่ไหมอาจารย์
หัวไชเท้า ค่ะค่ะตัวหัวผักกาดเนี่ยเขาจะมีน้ำอยู่เพราะฉะนั้นต้องบีบออกก่อนนะคะ
ครับ ครับผม ครับ
คือที่บีบก็คือเพื่อจะได้ลดกลิ่นรสความเฝื่อนความเผ็ดออกบ้างนะคะ
ยืด ครับผม ครับ
ถ้าทำปริมาณเยอะๆเนี่ยใส่เกลือลงไปช่วยได้ค่ะแล้วก็ขยำขยำแล้วก็บีบออก
อ๋อ นี่โหน้ำอยู่เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย
ค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะได้หัวผักกาดที่มีปริมาณน้ำน้อยลงแล้วนะคะ
ครับ ครับผม
ใส่แป้งลงไป2ชนิด
ครับ ก็จะเป็นแป้ง
แป้งข้าวเจ้าค่ะ
ครับผม และก็
นะคะ แล้วก็เป็นแป้งมันค่ะคุณโก้ใส่เลย
แป้งมันนี่อันนี้มันทำให้ช่วยเหนียวๆเนาะอาจารย์เนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
ครับ เรียบร้อยครับ
หลังจากนั้นค่ะคลุกเคล้า นะคะให้แป้งเคล้ากับส่วนที่เป็น ตัวหัวผักกาด
ครับ
หลังจากนั้นค่ะ นะคะก็จะเติมน้ำลงไป
ครับผม
นะคะครึ่งส่วนก่อน
ครึ่งส่วนก่อน
ค่ะ
ทำไมไม่ใส่หมดเลยอะครับอาจารย์ครับ
เพื่อจะได้ดูว่าตัวคือถ้าหัวผักกาดเราบีบน้ำออกไม่มากพอเนี่ยถ้าใส่น้ำทั้งหมดอาจจะไม่ข้น
อ๋อ เขาเรียกอะไรครับผม
นะคะ ใส่น้ำต่อได้เลยค่ะน่าจะได้หมดเลย
ครับผมนี่ หมดเลยครับ
นะคะ คลุกเคล้าลักษณะของตัว ส่วนผสมนะคะก็จะเริ่ม
ครับผม
เข้ากัน
ครับ
จากนั้นระหว่างที่อาจารย์ทำนะคะอยากให้คุณโก้ช่วย
ครับ
วอร์มรังถึงค่ะ
นี่ครับ
เราใส่น้ำค่ะ
ครับผม
3/4ของรังถึงแล้วเปิดไฟไว้เลยนะคะ
ครับผมนี่นะฮะ
ค่ะ
นี่
เร่งไฟเลยแล้วก็คุณโก้เตรียมพิมพ์ให้หน่อย
ครับ ได้เลยครับ
นำพิมพ์มาทาเนยค่ะป้องกันการติดหลังจากที่นึ่งแล้ว
ครับไม่มีเนยใช้น้ำมันได้ไหมจาน
น้ำมันได
ได้เลยครับนี่เราทาเพื่อไม่ให้มันติดใช่ไหมฮะ
้ ค่ะค่ะ
นี่นะครับทั่วๆทั้ง4ด้านเลยเนาะจานเนาะ
ใช่ค่ะใช่
ครับผม นี่
ของอาจารย์เสร็จแล้ว
ครับผม นี่นะครับ
เอาละค่ะ
เรียบร้อยครับ
หลังจากนั้นค่ะอาจารย์จะตักส่วนผสมที่ได้ค่ะใส่ลงไปนะคะ
ครับ แล้วก็ต้องเอามานึ่งในนี้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
อ๋อ ถ้ามันสุกแล้วเนี่ยอาจารย์
เดี๋ยวคุณโก้ถือให้หน่อย
ครับมันจะ ฟูขึ้นมาอีกไหมครับหรือว่าเท่านี้เลย
ก็เท่านี้ละค่ะเพียงแต่ว่าแป้งเขาก็จะสุก
ครับผม
ไม่ฟูค่ะ
ครับนี่แล้วเดี๋ยวก็นำมานึ่งในนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็เกลี่ยให้เสมอๆนิดนึงเวลาสุกจะได้สุกพร้อมๆกัน
ครับ ครับผม
เอาละค่ะแบบนี้
นะครับนี่แหละครับขนมหัวผักกาดแล้วเราก็นำมาใส่ซึ้งใช่ไหมครับผมแล้วขึ้นนึ่งเลย
ค่ะ
นี่ ครับ แล้วก็ปิดฝาใช้เวลาในการนึ่งนานแค่ไหนครับอาจารย์
ถ้าขนาดนี้ก็ประมาณครึ่งชั่วโมง
ครับ ครึ่งชั่วโมงนะครับงั้นเราปล่อยให้ความร้อนทำงานไปเดี๋ยวเราไปเตรียมขั้นต่อไปกันครับ
ค่ะ
นี่แหละครับนึ่งสุกแล้วนะครับใช้เวลาในการนึ่งประมาณ30นาทีแล้วก็ต้องทิ้งไว้ให้เย็นแบบนี้นะครับพอทิ้งไว้ให้เย็นก็ไปสู่ขั้นตอนต่อไปใช่ไหมครับผมก็คือหั่นแล้วทอดใช่ไหมครับผมแอบเรียนถามอาจารย์นิดนึงครับเรามีวิธีเช็คยังไงไหมครับว่ามันสุกแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ก็ใช้ส้อมหรือมีดปลายแหลมบางจิ้มลงไปไม่มีอะไรติด
ครับ ครับ อ
ก็สุกหรือดูที่ผิวด้านบน
ืม ครับ
นะคะก็คือไม่มันแห้งไม่เปียกสุก
ครับผมอ๋อแล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็นแบบนี้แล้วก็มาหั่นเตรียมทอดกันครับเชิญเลยครับ
ค่ะ ก็แซะนะคะ
ครับผม
แซะด้านข้างนะคะ
ครับ
แซะรอบๆเลย
ครับ
นะคะ
อ๋อมันจะออกมาเป็นแผ่นแบบนี้ครับผม
เป็นแบบ เป็นแผ่นแบบนี้ค่ะจากนั้นค่ะก็จะหั่นเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมตามต้องการนะคะ
ครับ แล้วก็ลักษณะการทอดก็ใส่น้ำมันเยอะแบบ deep fry
ค่ะค่ะ
ครับนี่
จากนั้นค่ะก็ตั้งกระทะให้ร้อนแล้วก็เดี๋ยวลงทอดได้เลย
ครับผม ครับ ต้องเช็คก่อนใช่ไหมฮะ
ดูจากรายน้ำมันแล้วได้เลยเดี๋ยวลองเช็คอันนึงเนาะ
ครับผม ครับ อ๋ออย่างนี้คือได้ใช่ไหมครับ
นี่นะคะแบบนี้ ได้ค่ะ
อึ๊บ
ก็ลงไปแล้วก็คุณก็เขี่ยเบาๆ
ครับ
นะคะแค่พอกระจายนิดนึงแล้วก็หยุดไว้ก่อนนะคะ
ครับอ๋อ
ก็ทอดให้ผิวข้างนอกมีสีเหลืองทอง
ครับผม
นะคะก็จะได้เนื้อสัมผัสที่กรอบนอกนุ่มในื
อ ม อึ๊บ โอ้สีสวย
ค่ะก็จะเป็นสีเหลืองทอง
ครับผมแล้วก็รองกระดาษทิชชู่เพื่อซับน้ำมันนิดหนึ่งนะครับ อึ๊บ
เอาละค่ะ
ครับผมพอทอดเสร็จแล้วนี่เราต้องทิ้งไว้ให้เย็นไหมอาจารย์ถึงเอามาผัด
ก็ผัดได้เลยค่ะต่อได้เลยค่ะ
หรือว่าต่อได้เลยใช่ไหมครับ งั้นมาเข้าสู่ขั้นตอนการผัดกันครับนี่
คุณก็ใส่น้ำมันค่ะประมาณ2ช้อนโต๊ะค่ะ
ครับผม ครับนี่พอไหมฮะ
พอแล้วค่ะจากนั้นใส่กระเทียมนะคะ
ครับ ครับผมครับ แล้วก
แล้วก็ผัดให้กระเทียมนั้นสุกเหลืองแล้วมีกลิ่นหอมนะคะ
็ ครับผม นี่
พอกระเทียมเริ่มเหลืองค่ะใส่ไข่ลงเลยค่ะ
ครับผมนี
ใส่เลย่ค่ะคุณโก้
ปริมาณ 2 ฟองครับ
ใส่ไข่ค่ะแล้วก็ตีไข่พอไข่เริ่มแตกตัวแล้วก็กระจายนะคะ
ครับผม
ใส่หัวผักกาดเลยค่ะครึ่งหนึ่งคุณโก้ใส่เลย
ครับ ครึ่งหนึ่งครับ นี่ครับ
ก็คลุกเคล้าให้ตัว ไข่เคลือบหัวผักกาดเล็กน้อยค่ะจากนั้นค่ะปรุงรสค่ะ
ครับผม ครับใส่ทุกอย่างเลยไหมฮะครับผมนี่เริ่มที่น้ำตาลทราย
ทุกอย่างเลยค่ะ น้ำตาล ค่ะ
ครับน้ำปลานี่ครับผม
ค่ะ
นี่แล้วก็นี่เป็นซอสปรุงรสหรือว่าซีอิ๊วขาวครับอันนี้
ค่ะซอส ซีอิ๊วขาวค่ะ
ครับผม
แล้วก็ซีอิ๊วดำเล็กน้อยค่ะเพื่อเพิ่มในเรื่องของสี
แล้วก็มีซีอิ๊วดำ อ๋อ ครับผม
นะคะ
พอไหมฮะ
โอเคพอค่ะ
ครับผม
จากนั้นผัดให้เข้ากันให้แค่น้ำตาลละลายนะคะ
ครับ
ลักษณะตอนนี้ก็จะเริ่มเป็นสีน้ำตาลจากซีอิ๊วดำและน้ำตาลทราย
อื ม ครับผม
จากนั้นค่ะเปิดไฟแรงเลยค่ะแล้วก็เดี๋ยวใส่
ครับ
ถั่วงอกแล้วก็
ต้นกุ้ยช่ายใช่ไหมครับผมใส่เลยครับถั่วงอกหมดไหมจาน
ต้นกุยช่ายคุณโก้ใส่ให้เลยค่ะ ไม่หมดค่ะครึ่งเดียว
ครับผม
เราผัดให้แค่ถั่วงอกบางส่วนสุกเท่านั้นแล้วก็กุยช่ายด้วยค่ะ
นี่ ครับผมกุ้ยช่ายเลย
คือเวลารับประทานจะได้มีความกรอบ
ครับผม
นะคะแต่ไม่เหม็นเขียว
อืม
นะคะให้ส่วนผสมที่เป็นในเรื่องของตัวซอสนะคะคลุกเคล้า
โอ้
นะคะ
อันนี้นั่นเองที่เราเห็นกันในร้านขายผัดไทยหอยทอดใช่ไหมครับผม
เอาละค่ะเสร็จแล้วนะคะแค่นี้ก็คือแค่ผัก
ครับ อ๋อ
เริ่มสุกนะคะแล้วก็ไม่มีกลิ่นเหม็นเขียวถั่วงอกยังกรอบอยู่จากนั้นค่ะ
ครับผม อ่า ครับผม
ตักเสิร์ฟ
ครับ อึ๊บ โอ้ หอมน่ากินจังเลย
นะคะ
ได้แล้วครับขนมหัวผักกาดจานร้อนจานนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นเมนูอาหารจานเดียวจานอร่อยนั่นเองครับ
ค่ะ ถัดมาคุณโก้โรยพริกไทยเล็กน้อยค่ะ
ทำไงต่อครับ ได้เลยครับเพิ่มความหอม
โปรยไปให้ทั่วๆเลย
นี่ ครับ ชุบชุบชุบ
ใช่ แล้วก็เดี๋ยวมี
ครับ นี่คือต้นกุ้ยช่ายใช่ไหมครับผมนอกจากผัดรวมไปแล้วก็มาแต่งจานเพิ่มไปด้วย
ต้นกุยช่ายค่ะ ใช่ค่ะเอาละค่ะ
โอ้นี่แหละครับจานสวยๆนะครับพอรวมกับอาหารที่แบบหน้าตาดีแบบนี้ยิ่งเพิ่มความน่ากินเข้าไปใหญ่เลยนะครับนี่แหละครับคือเมนูแรกของเราวันนี้ขนมหัวผักกาดแบบอาหารจานเดียวครับ
ทำกินก็ได้ทำขายก็ดี
จากขนมหัวผักกาดแบบอาหารจานเดียวนะครับวันนี้อาจารย์ก็เพิ่มให้สำหรับในส่วนของขนมหัวผักกาดแบบกินเล่นนะครับกินเล่นก็จะใส่ในส่วนของกุ้งแห้งครับเห็ดหอม
ค่ะ กุ้งแห้ง นะคะถั่วลิสงถั่วลิสง 3 ชนิด
ครับแล้วก็ถั่วลิสง3 ชนิดวิธีทำเหมือนเดิมไหมฮะ
ค่ะ เหมือนเดิม
งั้นผมจำได้นี่อย่างแรกนะครับหัวไชเท้าซอยเนี่ยนะครับต้องบีบน้ำออกนี่ นี่ครับ
ทีนี้ในส่วนของส่วนที่เพิ่มเข้ามาที่เป็นกุ้งเป็น
ครับผม
ถั่วลิสงแล้วก็เป็นเห็ดหอมเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนได้นะคุณโก้เพื่อ
ครับผมใส่อะไรได้อีกครับ
ก็เป็นลูกเดือย
อ๋อ
นะคะหรือเป็นธัญพืชอื่นๆได้ทั้งนั้นเลยนะคะ
ครับผมต้องเป็นในหมวดธัญพืชใช่ไหมอาจารย์สมมุติถ้าเกิดผมอยากใส่แบบ เนื้อกุ้งสับอะไรอย่างนี้ได้ไหมฮะครับผมก็คือให้แบบดูแปลกแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของเรา
ได้หมดได้หมดค่ะ ใช่ใช่ถูกต้องค่ะหลังจากนั้นนะคะใส่ตัวแป้งข้าวเจ้าลงไปนะคะ
ครับผม ครับ แป้ง ครับผม
แป้งข้าวเจ้าใส่ทั้งหมด
ครับนี่แป้งมันนี่ครับ
ตามด้วยแป้งมันค่ะ
ครับ ครับ
ลงไหม <laughs> หลังจากนั้นคลุกเคล้าค่ะ
<laughs> ครับผม แล้วผมจำได้น้ำเปล่า
ใส่น้ำเปล่าลงไป
ครับผมครึ่งหนึ่งก่อนใช่ไหมฮะ
ครึ่งส่วนก่อนค่ะ
ครับ นี่เพื่อให้ค่อยๆดูดซับเผื่อว่าผมบีบน้ำจากหัวผักกาดออกไม่หมดใช่ไหมฮะ
ค่ะ
จะได้ไม่เหลวเกินไป
ค่ะ
นี่
ยังแห้งอยู่ค่ะใส่ตัว
ครับผม อันนี้หมดเลยเนาะอาจารย์เนาะครับ
น้ำได้หมดเลยค่ะ
งั้นช่วงนี้ผมวอร์มเตาได้ไหมฮะ
ได้เลยค่ะ
ครับ เหมือนเดิมนะครับการนึ่งเดี๋ยวเราก็จะใส่พิมพ์นะครับผมก็ ทาพิมพ์ดีกว่า
เตรียมพิมพ์ค่ะใช้ทาน้ำมัน
ครับผม
หลังจากส่วนที่อาจารย์ ผสมนะคะจะเห็นว่าส่วนผสมเข้ากันแล้วนะคะไม่มีผงแป้งแล้ว
ครับ ฮะ
นะคะก็จะใส่ กุ้งแห้งค่ะลงไปนะคะ
ครับ อ๋อ
ถั่วลิสงค่ะ
ครับ แล้วก็เห็ดหอม
นะคะใส่เห็ดหอมลงไป
ครับผม
คลุกเคล้าอีกครั้งหนึ่งให้ส่วนผสมนั้นเข้ากัน
อาจารย์ครับครั้งนี้อาจารย์ใช้พิมพ์เป็นถ้วยแบบนี้
ค่ะ
ครับ
คือพิมพ์ที่ใช้เนี่ยแล้วแต่
ครับ
ความต้องการของแต่ละท่านนะคะ
ครับผม
จะเป็นพิมพ์ทรงกลมสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมได้ทั้งนั้นเลยนะคะ
ได้หมดเลยใช่ไหมฮะ
คลุกเคล้าส่วนผสมตอนนี้ก็คือ
นี่
ตัวที่เป็นส่วนผสมทั้งหมดนั้นกระจายทั่วไม่ได้แบบกองเป็นจุดๆนะคะเป็นแบบนี้จากนั้นค่ะตักใส่ถ้วย
ครับผม ครับผม
นะคะที่เตรียมไว้
นี่ ความตักใส่ปริมาณมากน้อยแค่ไหนครับอาจารย์
ก็เต็มถ้วยเลยค่ะ
เต็มถ้วยเลยเพราะว่ามันไม่ฟูขึ้นเนาะอาจารย์เนาะ
ไม่ค่ะไม่
ครับ นี่ครับ
ก็
ถ้วยที่สอง
เฉลี่ยค่ะให้ ได้2ถ้วยนะคะ
ครับ
เดี๋ยวน่าจะถ้วยแรกน่าจะขอเติมค่ะ
ครับผมนี่
จะได้ความหนาใกล้เคียงกันแล้วก็สุก พร้อมๆกัน
ครับ สูตรนี้ก็น่าจะได้ประมาณ2ถ้วยนี้พอดีเนาะอาจารย์เนาะ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้รู้สึกว่าอุณหภูมิในซึ้งนึ่งอาหารของเราก็พร้อมนะฮะซูซ่าชูชาทีเดียวนะครับ อาจารย์ครับสูตรนี้ได้2ถ้วยในส่วนของวิธีการนะครับเราก็ต้องนึ่งเสร็จนำไปทอดเหมือนกันไหม
เช่นเดียวกันค่ะค่ะ
เช่นเดียวกันใช่ไหมครับหลังจากนั้นก็จะเป็นการจิ้ม นะครับเพราะอันนี้เป็น
ก็ทำน้ำจิ้ม
เมนูของการกินเล่นนั่นเองครับ
ค่ะ
เอาละครับได้ไหมฮะ นี่ ขึ้นนึ่ง อึ๊บ ครับใช้เวลาประมาณแค่ไหนครับอาจารย์
วางห่างกันหน่อย ครึ่งชั่วโมงค่ะ
ครึ่งชั่วโมงนะครับเอาละครับงั้นเดี๋ยวอดใจรอสักครู่หนึ่งครับเดี๋ยวพอสุกแล้วเนี่ยนะครับเรามาพบกับขั้นตอนการทำขั้นต่อไปกันครับ คราวนี้ระหว่างที่เรารอนึ่งนะครับมาเตรียมน้ำจิ้มนะครับอันนี้เป็นสูตรสำหรับกินเล่นใช่ไหมครับผม
ค่ะ น้ำจิ้ม ค่ะใช่ค่ะ
มันน้ำจิ้มมันเหมือนกันไหมอาจารย์
แตกต่างค่ะในเรื่องของความข้นแล้วก็รสชาติตัวน้ำจิ้มนี้ก็จะค่อนข้างเข้มข้นกว่าค่ะ
ครับผม ครับผม นะครับเริ่มทำขั้นตอนไหนดีครับ
ก็เดี๋ยวจะใส่น้ำส้มสายชูน้ำตาลแล้วก็ซีอิ๊วดำลงไปในหม้อค่ะ
อ๋อน้ำส้มสายชูครับนี่
คุณโก้ทำเลยนะ
ได้เลยครับนี่
อ่าล่ะดีมากเลย
แล้วก็น้ำตาลทรายครับผม
น้ำตาลทรายค่ะ
นี่ครับ แล้วก็ซีอิ๊วดำใช่ไหมฮะ
ก็ซีอิ๊วดำ
หมดเลยเนาะอาจารย์เนาะ
หมดได้เลยค่ะ
ครับ
จะเปิดแก๊ส
นี่ ครับขั้นตอนนี้ต้องใช้ความร้อนมาช่วยเพราะว่าเราต้องละลายอันนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครับนี่ แล้วผมก็ต้องคนตลอดใช่ไหมอาจารย์ครับ
ค่ะคนบางช่วงค่ะ
ครับ นี่คือน้ำจิ้ม
คนให้น้ำตาลละลาย
อย่างนี้ใช่ไหมฮะนี่ก็จะเป็นสีเข้มๆแบบนี้
จากซีอิ๊วดำเดี๋ยวมันจะข้นขึ้นจากการระเหยของน้ำ
ครับผม ครับ
นะคะ
นี่ แล้วในส่วนของพริกนี่ล่ะครับอาจารย์ครับ
ในส่วนของพริกเพิ่มความเผ็ดนะคะแต่ว่าอาจารย์ได้นำพริกนะคะเอาเม็ดออกแล้วแล้วก็นำไปโขลกละเอียดก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลย
ครับ ครับ อ๋อ จากเม็ดนี้นะครับก็โขลกละเอียดก็อันนี้ตอนโขลกเอาเม็ดไหมอาจารย์
ค่ะ อาจารย์ไม่ต้องการให้มันเผ็ดเยอะเพราะฉะนั้นเอาแค่เปลือกอะค่ะ
ครับ ครับผม นี่ครับเริ่มเดือดฮะเริ่มเดือด
ค่ะ
อาจารย์ครับวันนี้ดูรู้สึกเหมือนมันข้นขึ้นได้หรือยังครับ
ข้นขึ้น คุณโก้สังเกตจากฟอง
ครับอ๋อปุดเลย
นะคะฟองจะแน่นๆเล็กๆแล้วก็ใช้ช้อนหรือทัพพีจุ่มลงไปแล้วยกขึ้นมาค่ะพี่โก้มันจะเคลือบ
ครับ ครับ นี่ อ๋ออย่างนี้คือได้แล้วครับผม
เห็นไหมคะ คือได้แล้วค่ะหลังจากนั้นค่ะอาจารย์จะใส่ในส่วนของพริก
ครับ ครับ
ลงไปต้มเพื่อ ขจัดกลิ่นเหม็นเขียวจากพริกนะคะเมื่อโดนความร้อนเขาก็จะสุก
ครับผม ครับผม
ค่ะ
แค่นี้
เสร็จแล้วค่ะ
ครับผม ก็ดับไฟแล้วก็ยกลงได้เลยใช่ไหมครับ
ค่ะได้เลยค่ะ
นี่ เราก็ได้แล้วนะครับสำหรับน้ำจิ้มคราวนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่เรานึ่งไว้สักครู่นี้สุกหรือยังครับ
นึ่งอ่าฮะ
สับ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  ตำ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  ได้เวลามาเข้าครัว ไม่ต้องกลัวมาลองทำฝึกฝนเป็นประจำ เอาไว้ทำกินเอาไว้ทำขายทำกินก็ได้ทำขายก็ดี เชิญมาทางนี้ จะบอกวิธีทำ ทำกินก็ได้ทำขายก็ดี
นี่แหละครับนึ่งสุกแล้วนะครับแล้วก็เราทิ้งไว้ให้เย็นแบบนี้นะครับวิธีเช็คเหมือนกันนักเรียนจำได้
ค่ะ
<laughs> เอาจุ่มเลยครับถ้าเกิดว่าไม่ติดขึ้นมาแสดงว่าสุก
สุก
ใช่ไหมครับผมขั้นตอนต่อไปก็เป็นการทอด
ค่ะ
<laughs> เชิญเลยครับ
ก่อนทอดค่ะแซะออกก่อนนะคะ
ครับผม
อุ้ยหลุดง่ายมาก
ครับ
ค่ะ นะคะแซะออกมา
ก็ต้องหั่นแล้วก็ทอดเหมือนกันใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ๋อ หั่นเป็นชิ้นพอคำเนาะอาจารย์เนาะเพราะว่าเป็นของกินเล่นละ
นะคะสังเกตว่าจะ ดูน่ารับประทานเนื่องจากว่าหลังจากที่เราตัดเนี่ยจะเห็นรอยตัดของถั่วลิสงนะคะรูปทรงรูปร่างต่างๆทีนี้
ครับ
จากนั้นค่ะ
ครับ
ใส่ลงใน
งั้นผมก็เปิดไฟ
คุณโก้ขอตะหลิวด้วยค่ะ
จ้า ได้ครับนี่
เอาละค่ะใช้ตัวนี้ตักเลย
ครับผม เมื่อความร้อนได้ที่นะครับก็เอาที่เตรียมไว้ทอดเลยครับผม
โก้ระวังนะคะ
นี่
คุณโก้กลับด้วยนะคะ
ได้ครับ
ทอดให้ผิวด้านนอกตึงแล้วขึ้นสี
ครับผม
นะคะจะเริ่มเห็นว่ามีบางชิ้นเริ่มสุกแล้วค่ะเริ่มเป็นแบบ โทษทีค่ะเป็นแบบสีเหลืองๆเนาะ ดูน่ารับประทาน
ครับ ปึ๊บได้แล้วใช่ไหมครับอาจารย์
รอได้แล้วเลยได้แล้วค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวตักขึ้นนะคะ
ครับ นี่ผมก็รองทิชชู่ไว้ให้เรียบร้อย
ใช่ค่ะ
ปึ๊บ
เอาละค่ะ
ครับ ครับ มีกลิ่นหอมด้วย
กุ้งแห้งทอด
ครับ
ค่ะกลิ่นก็จะหอม มุมนี้โอเคมากเลย
นี่แหละครับเรียบร้อยสำหรับขนมหัวผักกาดแบบกินเล่นนะครับเดี๋ยวเราไปจัดจานแล้วก็เสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มกันดีกว่าครับ แล้วก็มาถึงขั้นสุดท้ายแล้วนะครับนั่นคือการจัดจานนะครับเมนูแรกนี่เป็นแบบผัดอาหารจานเดียวนี่จัดเรียบร้อยคราวนี้ก็เหลือนะครับแบบขนมหัวผักกาดแบบกินเล่นเชิญอาจารย์เลยครับ
ค่ะ โอเคนะคะ
นี่ก็หั่นเป็นชิ้นพอคำนะครับถือเป็นของกินเล่นที่แบบโอ้โหกินได้สะดวกเลยทีเดียว
ค่ะ นะคะแล้วก็ตกแต่งค่ะ
ครับ
เป็น
ก็ใช้ใบผักชียอดผักชีใช่ไหมครับอันนี้
ยอดผักชีค่ะ เลือกยอดแข็งๆหน่อยยอดแข็งๆเนี่ยจะอยู่ตรงใจกลางด้านในของตัวผักชี
ครับ อ๋อแล้วก็นี่คือต้นหอมเหรอครับ
ค่ะใช่
นี่อาจารย์ทำยังไงครับมันถึงเป็นอย่างนี้
ก็ ลอกปลาปอกเปลือกบางๆอะนะคะแล้วก็
ครับ แช่น้ำใช่ไหมครับ
แช่น้ำเขาก็จะงอ
อ๋อ นี่สำคัญมากเลยเพราะว่าถ้าอาหารแบบเป็นสีแบบสีจืดๆแบบนี้ก็ต้องเพิ่มในส่วนของ
สีสัน
สีสันของผักเข้าไปช่วยนะครับในการจัดจานเพื่อให้ดูแบบน่ากินยิ่งขึ้น
ใช่ค่ะใช่ นะคะแล้วก็ต้องเป็นด้านที่ โชว์
ครับ
ด้านนู้น
ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวครับนี่แหละครับ2เมนูวันนี้ถ้าเกิดว่าเป็นแบบกินเล่นก็คือรับประทานคู่กับน้ำจิ้มอันนี้นะครับแต่ถ้าเป็นอาหารจานเดียวก็ทานคู่กับอันนี้เรียกอะไรนะฮะ
ค่ะ น้ำส้มพริกดองค่ะ
น้ำส้มพริกดองวิธีการทำยังไงอาจารย์
ก็น้ำส้มนะคะแล้วก็พริกล้างสะอาดหั่นแล้วก็ลงไปแช่
ครับ อ๋อใส่เข้าไปเลยใช่ไหมครับผม
ค่ะสักพักหนึ่งก็คือตัวพริกก็จะดูดน้ำส้มเข้าไป
ครับ ก็เรียกได้ว่าช่วยเพิ่มรสชาตินะครับให้กับ เมนูขนมหัวผักกาดจานนี้นะครับนี่แหละครับ2เมนูวันนี้นะครับวัตถุดิบเดียวกันเลยครับเพียงแค่เพิ่มเติมบางส่วนเข้าไปนะครับก็ได้อีก1เมนูวันนี้เป็นแบบกินเล่นนั่นเองนะครับต้องขอบพระคุณวิทยากรของเราครับอาจารย์ณัฐไทยจงเลิศธรรมจากโรงเรียนการอาหารนานาชาติสวนดุสิตขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมที่ชมอยู่นะครับอย่าลืมครับหัดทำก่อนนะครับทำแรกๆนี่อาจจะแบบโหมีปัญหาไม่เหมือนอย่างที่ดูในทีวีแบบนี้ก็ทำเรื่อยๆครับให้คนในบ้านชิมพอเก่งแล้วนะครับก็ทำขายเลยนะครับเรียกได้ว่าเข้ากับชื่อรายการทำกินก็ได้ทำขายก็ดีนะครับในชื่อชุดจานเดียวจานอร่อยนะครับครั้งต่อไปก็ยังมีอีกหนึ่งเมนูอาหารจานเดียวยอดฮิตนะครับกุ้งพันอ้อยกับเส้นหมี่นี่แค่เอ่ยชื่อก็แบบน่ากินแล้วไปพบกับวิธีทำเคล็ดลับและขั้นตอนโดยละเอียดในครั้งต่อไปนะครับแต่ว่าวันนี้เวลาหมดแล้วครับผมณัฐพันธ์ลักษณาวงศ์และก็อาจารย์ณัฐไทยจงเลิศธรรมขอลาทุกท่านไปก่อนสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ